ออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีหนึ่งสงกรานต์ฟรีโอน ฟรีจัด ฟรีประกันภัยที่สำคัญจอง หนึ่งพัน ลด หนึ่งหมื่น จอง สองพัน ลด สองหมื่น และรับประกันหลังการขาย ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มาที่เราที่เดียวที่นอบออโต้คาร์ รวมรถไม่เกิน สามแสน สำหรับคันนี้เป็น Honda Brio เป็นปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน สามารถออกได้คนเดียวที่สำคัญซื้อรถกับเราแถมยางให้ใหม่แถมแม็กให้ใหม่นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris Ace นะคะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ แต่ที่สำคัญเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ฐานเงินเดือนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามารถออกรถได้คนเดียวได้ไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ เป็นปี ศูนย์เก้า ราคาเปิดเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ได้ยางใหม่แม็กใหม่นะคะ ที่สำคัญเราฟรีโอนฟรีจัดฟรีประกันภัยให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจคันนี้จิ้มมาได้เลยนะคะ รุ่นฮิตรุ่นดังในตำนานนะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic นางฟ้านะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ส่งอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ฐานเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถออกรถได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีประวัติสามารถจัดได้เต็มเลยนะคะ และที่สำคัญเราลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับคันนี้ Mazda สอง นะคะ ราคาลดมาแล้ว สี่หมื่น บาทนะคะ คันนี้เหลือเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็สามารถออกรถได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เราใช้โปรส่วนลด สองหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เป็น Ford Fiesta เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เราจัดโปรโมชั่นฟรีโอน ฟรีจัดฟรีประกันภัยให้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ รุ่นจิ๋วรุ่นยอดฮิตนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาท ลูกค้าฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถออกรถกับเราได้ ไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม จัดทุกคันผ่านทุกเคส เรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านฝากเต็นท์นอบออโต้คาร์ไว้ด้วยนะคะ